เขียนเรื่องไหนดีอ่ะ
อ่า เห็นพี่มิวเห็นข่าวแล้วอยู่แล้ว เพราะว่า
เห็นแล้ว
ยังไงคะเพราะคนไปเดาว่าเป็นคู่คุณที่เขาทำนายใครคะ
มันก็ ก็สายมูแหละก็มอม้ามันก็มีหลายมอม้าเหมือนกัน
เอ อ
แต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน
แล้วมอมิวเป็นยังไงของมอมิว
<laughs> มอมิวมอมิว happy ครับก็ก็ตามที่คอมเมนต์ไปเลยก็รักกันดีครับผม
แปลว่าตอนตอนแรกตกใจไหมอ่ะเพราะว่าพอเขาทำนายมาแล้วคือมันกลายเป็นว่าคนโยงมาที่เรากันเยอะมากเลย
ตอนตอนแรกก็แบบเหมือน ตอนแรกที่ผมรู้ครับเป็นเป็นคนที่รู้จักส่งมาให้แล้วก็เลยลองคลิกเข้าไปดูแล้วเหมือนที่ที่คุณหมอเขาดูอ่ะเป็นคนอื่นด้วยนะ
อ่า
ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเหมือนเป็นแบบเป็นถ้าเป็นผู้สายผู้ชายผู้ชายอ่ะเป็น
สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีบัตรแล้วนะ
อ่า
เป็นรอเรือ
ครับ
แต่ถ้ามอมาเป็นผู้ชายผู้หญิงแต่บางคนก็แบบ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีบัตรแล้วนะครับขึ้นสู่ด้านบนตัวละครได้เลยนะครับอีกสิบนาทีการแสดงด้านบนจะเริ่มแล้วนะครับ
ตีความไปไงเราก็รู้สึกว่าอ่ะงั้นเราแบบ เรา เราเคลียร์ฝั่งเราแล้วกันว่าฝั่งเรารักกันดีจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ประตูด้านบน ประตูด้านบนจะปิดทันทีนะครับ
คือก็เลยเข้าไปตอบเพื่อให้แบบชัดเจนไปเลย
จะสามารถเข้าสู่ที่นั่งได้ตามช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับ
ชัดเจนไปเลยก็เดี๋ยวแบบคนว่าเอ้ยมิวตุลเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ก็อยากบอกว่า
เออเออเออ
happy ครับ
เออแล้วแล้วคุยกับคุณตูนบ้างไหมคะ
เขาเป็นคนเขาเป็นคนส่ง
คุณตูนคุณตูนรับรู้ข่าวสารมากัน
เขาก็ส่งให้ผมดูเดี๋ยวแหละ <laughs> รู้ก่อนผมอีก
หมายถึงเขาส่งให้เพื่ออะไรเพื่อแบบว่าเฮ้ยยังไงเหรอ
เออเนี่ยเขาแบบเห็นมีคนเขาไปเดากันนี่อะไรเงี้ยก็เลยเข้าไปดูว่าเป็นยังไง
อืมจริงๆด้วยความที่เราก็เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์พวกนี้แล้วเรามีไปเช็คไหม
ก็ไม่มีอะไร เอาจริงๆนะ
เช็ค
อ่ะ
<laughs> เช็ค
เช็ค
จริง
<laughs> ก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับผมก็ที่บ้านก็ดูให้อยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องให้คนอื่นดูให้หรอก
อ๋อ อ่ะนี่เจอเจอเครียดเจอทักหนึ่งก็เครียดเลยดิ
อะไรนะครับ
เจอทักหนึ่งก็เครียดเลยดิ
เจอทักคือคือตัวผมไม่ค่อยเครียดหรอกแต่ว่ากลัวแบบเหมือนหลายๆคนเข้าใจผิดครับแบบแฟนๆก็รู้สึกว่าโอ๊ย
สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีบัตรแล้วนะครับรีบขึ้นด้านบนตัวละครเลยนะครับ การแสดงด้านบนกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ
ทำไมต้องมีคนมาเข้าใจผิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็
หลังจากการแสดงเริ่มจะสามารถเข้าสู่ที่นั่งได้ตามช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับ
ก็อยากจะบอกเรื่องการดูดวงที่บ้านก็ถนัดเหมือนกัน ไม่น่ามีปัญหา
ที่บ้านเขาก็ตกใจไหม
ที่บ้านไม่ที่บ้านเขาไม่ซีเรียสเลยครับที่บ้านเขาก็ดูของเขาอยู่แล้วแหละ
จริงๆไม่รู้สึกไงพอพอพอมันมีอักษรย่อใหม่แล้วมันก็มีคนเข้ามาเรียนว่าเป็นเราแน่นอนอ่ะเหมือนเขาเหมือนเขาค่อนข้างมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
ดูอยู่แล้ว อ๋อ ก็คือไม่รู้เหมือนกันชื่อมิวอาจจะเดาได้ง่ายอะไรอย่างงี้มั้งครับก็เลยแบบเหมือนเล็งมั้ง <laughs> ไม่มีมอม้าใครบ้างอ่ะ
เดี๋ยวนะ
น่าจะ
มีที่มิวนิษฐา
ว่ามิวก็จะเดา หรอ
มิว มีหลายมิวแล้ว มอม้ามีใครบ้างอ่ะ
อะอย่าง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 ล่าสุดเราไปดูดวงของของเราเองเขาว่ายังไงบ้าง
ของเราเองเขาว่ายังไง
ก็ดีครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะดูเรื่องธุรกิจมากกว่าว่าอ่ะตอนนี้ที่เปิดมาเนี่ยทิศทางมันไปทางไหนบ้างก็หมอดูก็บอกโอเคมากๆก็เลย happy ครับ
แต่ไม่ได้ดูดวงความความรักว่าแบบยังไง
คือคือเรื่องเรื่อง
แต่งเมื่อไหร่เลิกดียังไง
เรื่องดวงความรักก็ได้แม่เขาดูตั้งแต่ตอนนี้แล้วแหละตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
แล้วมันมีข่าวว่าตัวพี่มิวเองจะมีการเลื่อน
เรื่อง
จัดงาน
เรื่องงานแต่งใช่ไหมครับคือคือด้วยความที่งานแต่งแต่แรกอ่ะยังไม่ได้ลงวันเลยว่าส่วนใหญ่เขาก็ต้องไปดูฤกษ์ก่อนแต่ก็เหมือนแบบยังไม่ได้มีเวลาไปนั่งดูฤกษ์เลยครับนี่นี่ล่าสุดเพิ่งไปดูฤกษ์ตั้งศาลที่คลินิกมา
อ่า
ธุรกิจ
ดู
เลยเลยยัง
ธุรกิจไปเลย
ดูเรื่องอื่นก่อนเดี๋ยว
เลยยัง เลยก็เองก่อน
เออ
บวงสรวงตั้งศาลอะไรนี่ไปยืนพนมมือตั้งศาลนี่
อะไรอย่างเริ่มแต่งมันประมาณไหนที่เราไปดูคร่าว
คือคือตอนแรกคิดว่าน่าจะช่วงปลายปีครับแต่คิดว่าเหมือนถ้าตอนเนี้ยมันกลางปีแล้วมันอาจจะเตรียมตัวไม่ทันก็คิดว่าถ้าเร็วสุดคงช่วงต้นปีหน้าแต่ว่าอาจจะต้องแบบขอไปดูฤกษ์ก่อนครับว่าเมื่อไหร่ดี
ๆอืมอย่างข่าวนี้มันกระทบความรู้สึกเราสองคนไหมอ่ะ
แต่ว่าพอ
อะไรนะ
กับข่าวนี้มันกระทบความรู้สึกเราสอง
มันกระทบความรู้สึกไหมคะ
เราสองคน
ผมผมมันไม่ค่อยของเขาก็เหมือนเหมือนผมก็เล่าให้เขาฟังแล้วแหละว่าเออมันเป็นยังไงบ้างคนเขาก็ตีความไปได้หลากหลายแบบแหละมอม้ามันก็ได้หลายมอม้าเนาะก็เลยรู้สึกว่าไม่มีอะไรหรอกแล้วก็ไอตัวคอนเทนต์เองที่คุณหมอเขาดูมาก็ไม่ใช่ความจริงไม่ใช่เราด้วยแหละแต่คนบางทีก็อาจจะแบบเหมือนเห็นพาดหัว
อ่า
แล้วก็อาจจะตีความไปเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าก็คือพอเลื่อนงานแต่งมันก็เลยเฮ้อคนก็ยิ่งแบบเป็นห่วงเป็นใยกันเยอะขึ้น
ใช่คนก็ยิ่งแบบ
อ๋อก็ก็ขอบ
อยากบอกอะไรแฟนๆที่เขาแบบว่าเขาตกใจเหมือนกันนะ
อ๋อก็ต้องต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยที่คอยเป็นห่วงครับผมแล้วก็ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ารักกันดี happy จริงๆช่วงนี้ก็โฟกัสเรื่องเรื่อง เรื่องงานครับผมแล้วก็โฟกัสเรื่องกำลังจะหนีเที่ยวอีกแล้ว
เออ
ก็ก็ดูแบบ <laughs> ดูดูตารางโรงแรมอยู่ว่าไปพักโรงแรมไหนดีอะไร
นั่นนะเธอจะฮันนีมูนก่อนแต่งงานไม่ได้คุณ
ต้องแต่งก่อน
<laughs> คือคือปัจจุบันนะ นึกภาพไม่ออกเลยถ้าฮันนีมูนจะเป็นยังไง เหมือนฮันนีมูนกันทุกสองเดือนอยู่แล้ว
อ๋อ
<laughs>
เออโอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ
มิวค่ะ
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณนะคะ